ได้เวลาคนข่าวเล่าเรื่องกินแล้วคุณผู้ชมโอ้โหหิวแล้วก็ท้องร้องแล้วตั้งแต่เห็นภาพข้าวแกงนะเป็นแบบอาหารที่แบบคุ้นเคยกันแต่อยากจะบอกว่าถ้าไปร้านนี้นะคะพกเงินไปแค่ยี่สิบบาทเชื่อไหมอิ่มท้อง
อืม ใช่ ค่ะ
อื้อ
ได้
จริงเห
ฮือ
เดี๋ยวนี้จะยังหาได้ไหมราคาแค่หลักสิบแบบนี้นะคะเพราะว่ากับข้าวแต่อย่างเขาแค่สิบบาทเท่านั้นข้าวเนี่ยเติมได้ไม่อั้นเลยติดตามในสนามข่าวชวนกินค่ะ
รอ? โอ้โฮสุดยอด
สนับสนุนโดย ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
วันนี้นะคะปุ๊กพกเงินมาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะมาชวนกินข้าวแกงกันค่ะจะสั่งมาให้แบบเต็มโต๊ะเลยนะเอาให้อิ่มพุงกางไปเลยจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลองมาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือ ต้องหาร้านให้เจอก่อน ร้านอยู่ไหนอ่ะ
เงินแค่หนึ่งร้อยบาทจะกินได้สักกี่อย่างกันคะ ข้าวแกงเดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบถึงหกสิบบาทเข้าไปแล้วนะ จะสั่งเต็มโต๊ะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
เป็นไปได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่คือร้านข้าวแกง สิบ บาท
เจ๊แตข้าวแกง สิบ บาทค่ะ ร้านของเราขายข้าวแกง สิบ บาทนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินหลากหลาย เวลาเราไปกินข้าวที่อื่นเงี้ยเขาจะแบบว่าจะปริมาณที่เยอะ บางทีเราก็ทานไม่หมดเงี้ย เราก็ต้องใส่ถุงกลับบ้านอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเรามองว่าเรามาทำเป็น สิบ บาท เราได้ทานหลาย ๆ อย่าง ลดปริมาณลง ลดราคาลง เพื่อให้ทุกคนเข้าถึง โดยที่มีเงินแค่ ยี่สิบ บาทก็สามารถทานได้แล้ว ที่ร้านเรานะคะ มีกับข้าว สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างต่อวันนะคะ ถึงแม้ว่าร้านเราจะขายแค่ สิบ บาท แต่เราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและอาหารอร่อยด้วยนะคะ
มาที่ร้านนี้ก็จะเหมือนแบบมาบุฟเฟ่เลยนะคะให้เราหยิบเองบริการตัวเองนะคะจากจุดแรกก็คือให้มาตักข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกเป็นเมนูอาหารนะคะว่าจะกินอะไรแล้วก็ค่อยไปจ่ายเงินด้านหลังจ่ายเงินก่อนถึงจะกินได้นะคะอย่างข้าวเนี่ยเขาบอกว่าแค่สิบบาทตักได้ไม่อั้นก็คือเราใช้จานเดิมเนี่ยจะมาตักกี่รอบก็ได้เลยค่ะ
เริ่มจากน้ำพริกกันก่อน มี สาม อย่างนะคะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกากหมู หล่นเต้าเจี้ยวหมูสับด้วยค่ะ มีปลาทูกับไข่ชะอมให้หยิบเพิ่มได้ ต่อด้วยแกงต่างๆ ทั้งพะแนงหมู ต้มข่าไก่ แกงเขียวหวานไก่ และแกงเทโพ
อุ้ยน่ากินทุกอันเลยอ่ะทำยังไงดีคะ ก็หยิบทุกอันไปเลยแล้วกันนะคะ มาอีกสี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นอันนี้เอาเพราะว่าเผื่อเราเจอกับข้าวที่มันเผ็ดใช่ป่ะเราจะได้กินนี้ช่วยดับเผ็ดได้อ่า อันนี้กะเพราหมูสับเอาค่ะ นี่ ก็อุ้ยของโปรดผัดถั่วฝักยาวเป็นผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนะคะเอาค่ะ พะโล้ ไม่พลาดอยู่แล้ว กุนเชียงกับหมอยูหมูยอเอา กุนเชียงละกันนี่ครับ ไข่ของที่ร้านเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะมีทั้งไข่เจียวไข่ดาวไข่ตุ๋นแล้วก็อันนี้น่าสนใจ ไข่ดองน้ำปลาค่ะ เอาไข่ตุ๋นด้วย
อะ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 ไหนว่าเอาเงินมาแค่หนึ่งร้อยบาทไงคะหยิบเยอะขนาดใส่ถาดเดียวยังไม่พอเงินจะพอหรอคะเนี่ย
เกินจริงด้วย ก็พอเห็นแล้วมันอยากกินไปหมดเลยอะค่ะ ที่ร้านเนี่ยก็จะมีบริการน้ำและน้ำแข็งให้ฟรีด้วย ไม่คิดเงินเลยค่ะ ใครชอบกินอาหารแบบร้อนๆ ในร้านเนี่ยเขาก็คิดมาแบบเสร็จสรรพแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีไมโครเวฟวางเอาไว้ให้ด้วย สามารถมาอุ่นอาหารได้ตลอดเลยค่ะ
ชอบมากๆเลยที่มันมาเป็นแบบถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมันเหมาะกับปุ๊กมากๆเลยที่เป็นคนชอบกินอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันทำให้เราเนี่ยกินกับข้าวได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วจะบอกว่าตอนเลือกว่าจะกินอะไรบ้างมันเพลินมากจริงๆเพลินแค่ไหนก็ดูหยิบมาสิบห้าเมนูด้วยกันนะคะแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อนค่ะ ในราคา สิบ บาทเนี่ยปริมาณเท่านี้ปุกว่าไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชมอย่างดูกะเพราหมูสับนะคะได้หมูสับเยอะมากไม่ได้มีแต่ผักนะหรือว่าจะเป็นปลาทูนี่เลยได้ปลาทูทั้งตัวเลยค่ะ
รสชาติอร่อยในราคาย่อมเยาจริงๆ ประทับใจหลายเมนูเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำพริกกากหมูสูตรของทางร้าน กับไข่ดองน้ำปลาโปะบนข้าว เยิ้มๆเค็มๆเนี่ยเด็ดเลยละค่ะ ยังไงติดใจเมนูไหนก็ซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ เมนูละแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ เคลียร์โต๊ะต่อของหวานด้วยแค่ถ้วยละสิบ บาทจะพลาดได้ยังไง ขนมถ้วยเนี่ย สิบ บาทเฉาก๊วยนมสดนี่ก็ สิบ บาท หอมหวานเย็นชื่นใจ เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เคยกินอยู่นะข้าวแกง สิบ บาท แต่ว่าสมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีราคา สิบ บาทอยู่จริงๆ ลองตามมากินกันได้นะคะ ที่ร้านเจ๊แตแกง สิบ บาท สาขาตลาดเดอะมิลรังสิตอยู่ปากซอยรังสิตปทุมธานี สามสิบเอ็ด ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะปิด หนึ่งทุ่มเลยค่ะ ที่ร้านเนี่ยยังมีอีกหนึ่งสาขาด้วยนะคะ อยู่ที่ตลาดสิริทรัพย์คลองหนึ่งค่ะ
อืมตอนไปถ่ายเนี่ยบอกเลยว่าคนแน่นเข้าร้านตลอดเออเพราะว่า
อ่า ครับ
อืม
มันแบบราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าแล้วก็คือเอาไปอิ่ม
สิบบาทเองอะ
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะว่าเวลาไปร้านข้าวแกงมันชอบแบบว่าแหมอันนี้ก็น่ากินอันนี้
แน่นอน ค่ะ ใช่
ใช
ก็น่ากินเอ่
เออ
อ
จะสั่ง สามสี่ อย่างก็คือเยอะเกินกินไม่หมด
ครับ
ค่
ค่ะ
อ่าแล้วดูบนโต๊ะที่ปุ๊กชิมสิ
ะ
สิบ
เออ
โอ้โห
สิบห้าสิบหกอย่าง
เต็มถาดเลยนะพี่เจนะ
อืม